อัปปมัตโต ปะมัตเตสุ สุตเตสุพหุชาคโร อะ ภะรัสสังวะสีคโส หิตวายะถาติสุ เมทโส คนมีปัญญาดีไม่ประมาท ในเมื่อผู้อื่นประมาท มักตื่นในเมื่อผู้อื่นหลับ ย่อมละทิ้งคนโง่เหมือนม้าฝีเท้าเร็วทิ้งม้าไม่มีกำลังไว้ฉะนั้น สุภาษิตที่สองว่า อุฏฐานวโต สติมโต สุจิกกัมมัสสะนิสสัม มะการิโน สัญญัตสสะจะธัมมชีวิโน อัปปมัตตสะยโสภิวัฑฒติ ยศย่อมเจริญ แก่ผู้มีความหมั่นมีสติ มีการงานสะอาด ใคร่ครวญแล้วทำ ระวังดีแล้วเป็นอยู่โดยธรรมและไม่ประมาท